วันนี้เริ่มต้นกันเลยนะคะ กับประเด็นร้อนค่ะของนักแสดงวัยรุ่นอย่างบิวจักรพันธ์นะคะ หลังจากที่อดีตแฟนสาวของเขาเนี่ยได้ออกมาแฉถึงพฤติกรรมด้านลบจนถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียลเลยแหละค่ะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาบอกเลยนะคะว่าพร้อมจะพิสูจน์ความจริงบนชั้นศาลค่ะ จากกรณีที่อดีตแฟนสาวของนักแสดงวัยรุ่นบิวจักรพันธ์ออกมาแฉถึงพฤติกรรมด้านลบประเด็นการทำร้ายร่างกายในระหว่างที่คบหากัน จนชาวเน็ตออกมาวิจารณ์อย่างหนักค่ะ ซึ่งต่อมาต้นสังกัดของฝ่ายชายได้ประกาศพักงาน รวมถึงถูกแบรนด์สินค้าทยอยปลดพ้นจากการเป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดบิวจักรพันธ์ได้ออกมาแถลงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยเจ้าตัวบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบต่อตนเองเป็นอย่างมาก ทั้งหน้าที่การงานและจิตใจ ต่อจากนี้เรื่องจริงทั้งหมดจะนำไปต่อสู้ในชั้นศาลจะอดทนเพื่อผลคดี เชื่อว่าความจริงจะชนะในที่สุด และเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม พร้อมทั้งขอลาออกจากการเป็นนักแสดงในสังกัด Be On Cloud เพื่อไม่ให้สร้างผลกระทบต่อคนรอบข้างค่ะ